สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับที่รับชมช่องบ้านไร่นายกานต์นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูการพูนร่องมันพร้อมใส่ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวไปดูแปลงก่อนนะครับว่าลักษณะก่อนพูนเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ ก็จะมี หญ้าแล้วนะครับ เยอะค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราจะพูนเพื่อกำจัดหญ้าด้วยนะครับ แล้วก็ ลดการเน่าของหัวมัน เพื่อระบายน้ำได้ดีนะครับ นี่ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำงาน ให้ดูก่อนนะครับ นี่มันอายุจะ เกือบเกือบสามเดือนแล้วครับ ประมาณวันที่ยี่สิบ ก็จะได้สามเดือน อีกสักสิบกว่าวันนะครับ สองเดือนครึ่งนะครับกว่าๆละ นี่นะครับร่อง เดี๋ยวให้ดูลักษณะของร่องก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ ว่าถ้าพูนแล้วเป็นอย่างไร นะครับ ทีนี้เราไปดู ฐานนะครับ เราก็ใช้รถไถเล็กเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะสะดวกและก็ประหยัดต้นทุนนะครับ นี่นะครับ เราก็จะใช้เป็นหัวหมูนะครับ เพราะว่าประยุกต์ใช้จากกระทู้เก่าที่เรามี มาเชื่อมปีกเพิ่มนะครับ แล้วก็ถอดผานพวนออก ผานพวนที่เราเอามาทำรุ่นในคลิปวิดีโอก่อนนะครับ ก็รอบนี้ก็ใส่เป็นกระทู้ใส่ปีกนะครับ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยอยู่ได้สักประมาณห้าไร่นะครับ เพราะมีปุ๋ยอยู่สามลูก นะครับ เดี๋ยวให้ดูปุ๋ยก่อน นี่นะครับ ปุ๋ยเป็นปุ๋ยสูตรสิบห้า ห้า สามสิบห้านะครับ เนื่องจากว่าปุ๋ยแพงนะครับ ลองใส่เท่านี้ไปก่อนนะครับ ปุ๋ยซื้อมา ราคาวันนี้ที่ซื้อนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทครับ ลูกหนึ่ง แพงมากครับ ก็จริงๆปกติที่ผ่านมาเราก็ไม่แทบไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เคยใส่กับระบบน้ำหยดแต่ใส่ได้ไม่เยอะ เนื่องจากว่าปุ๋ยเม็ดอย่างเงี้ยเอามาละลายน้ำแล้วตันที่กรองน้ำหยดนะครับ ก็เลยใส่ได้ไม่เยอะ แล้วก็แปลงที่ไม่ได้ใส่ ผลผลิตก็จะอยู่ประมาณ หก ตัน เจ็ด ตัน แปด ตัน แล้วแต่สภาพของดินนะครับ ถ้าเป็นดินดำผลผลิตก็จะดีครับ ไม่ใส่ปุ๋ยก็จะได้อยู่ แปด ตันสบายๆ ถ้าดินฝั่งนี้ดินทรายอย่างนี้นะครับ ผลผลิตจะเฉลี่ยอยู่ประมาณ หก ตันกว่าๆครับ ตัวนี้ก็ใส่ปุ๋ยได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใส่ปุ๋ยก็จะใช้ พี ที โอ ในการปั่นปุ๋ยนะครับ หมุนปุ๋ยลง แล้วตัวนี้ มีหน้าที่ทำรุ่นและแทกดินพูนร่อง แล้วก็กลบปุ๋ยไปด้วยครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าขั้นตอนการทำงานเป็นอย่างไร แล้วก็หลัง พรวนแล้ว ลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ ไปครับ ไปชมกัน ครับผมนี่ก็ผลงานของผาน แถกนะครับใส่ปุ๋ยไปด้วย ค่อนข้างไม่ค่อยถึงโคนนะครับถ้าเป็นผานจานที่เห็นในคลิปวิดีโอของเจ้าอื่นจะพูนสาดถึงโคน อันนี้ถ้าเอาปีกใหญ่กว่านี้ก็อาจจะหนักลดกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวมีทุนค่อยอาจจะ เปลี่ยนเป็นผานแบบนั้นแต่แบบนี้ประหยัดทุนไปก่อนนะครับใช้สิ่งของที่มีไปก่อน อันนี้เดี๋ยวให้ดูร่องที่ยังไม่ได้พูนนะครับ อ่าแล้วนี่ร่องที่พูนแล้ว นะฮะ การพูนอย่างนี้ก็ดีตรงว่าลดค่าใช้จ่ายนะครับช่วยในเรื่องของอ่าเราสามารถใส่ปุ๋ยได้ด้วยแล้วก็ทำพูนร่องกำจัดหญ้า ได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ทำให้มันไม่เน่านะครับ ก็จะสะดวกลดค่าใช้จ่ายการใช้ยาเคมีลงไปแล้วก็ลดการค่าแรงในการฝังปุ๋ยนะครับ แล้วก็เพิ่มผลผลิตคือเพิ่มให้มันไม่เกิดการเน่าเสีย เพราะว่าทำร่องระบายน้ำนะครับได้ โอเคครับเดี๋ยวให้ดูอีกสักร่องสองร่องที่พูนไปแล้วนะครับ โอเค ครับผมท่านใด มีข้อสงสัยก็เม้นถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตาม ขอบคุณมากๆครับ